อาเล็ก ธีรเดชเผยกับหนุ่มกรรชัยหลังติดโควิดโบว์ เมลดาปลอดภัยไม่ได้เจอสักพัก เรียกว่ากลับมาระบาดหนักอีกครั้งกับโควิด-19 ที่ตอนนี้ประกาศเฝ้าระวังระดับ 4 แล้ว ด้านศิลปินดาราก็ออกมาแจ้งข่าวติดเชื้อโควิดกันมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือพระเอกหนุ่มอาเล็ก ธีรเดช ที่ออกมาประกาศพบเชื้อโควิด ตอนนี้ทำการกักตัวอยู่ ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเผยผ่านรายการโหนกระแสว่าไม่ได้มีอาการอะไรหนัก มีอาการคันคอเริ่มมีเสมหะเสียงเปลี่ยนนิดหน่อย ไม่มีอาการรุนแรง ส่วนนางเอกสาวโบว์ เมลดา ผล PCR เพิ่งออกมาว่าไม่พบเชื้อตอนนี้กักตัวอยู่ แต่ตนและโบนั้นก็ไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้ว หลังนับจากไทม์ไลน์น้องไม่ติดก็แฮปปี้ครับ ยังไงก็ขอให้หนุ่มอเล็กนั้นกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ